สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนัง ซีรีส์ที่ไอจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อว่า KingTheLand เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้เกี่ยวกับศึกชิงมรดกอันดุเดือดของประธานหนุ่มหล่อพราวเสน่ห์และเขายังต้องปะทะคารมกับพนักงานสาวนักสู้ ที่โปรยยิ้มสดใสได้ในทุกสถานการณ์ จนทำให้เขาเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดและก็ไม่สบอารมณ์เพราะดูเป็นรอยยิ้มเสแสร้งจอมปลอม ที่มองแล้วมันช่างขัดตา เกริ่นมาขนาดนี้ก็อยากดูกันแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นเราอย่ารอช้าไปรับฟังสปอยกันได้เลย แต่ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ เปิดเรื่องมานะโรงแรมคิง ได้มีการสัมภาษณ์การฝึกงานประจำปี สองพันสิบห้า นางเอกของเรานะคะ ซอนซาลัง ก็ได้มาสัมภาษณ์งานในครั้งนี้ด้วย ระหว่างเข้าห้องสัมภาษณ์นะคะ รองเท้าส้นสูงของเธอเนี่ยก็ดันมาหักทำให้เธอเนี่ยต้องเขย่งเหมือนใส่รองเท้าแก้ว ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเข้าไปในห้องสัมภาษณ์แทน ต้องบอกก่อนนะคะว่านางเอกของเราเป็นหญิงสาวผู้ทำให้โลกทั้งใบเนี่ยสดใสขึ้นมา ด้วยรอยยิ้มของเธอเลยแหละ คนสัมภาษณ์ก็ได้ถามว่างานอดิเรกคือเล่นเปียโนนี่นา งั้นก็ลองเล่นให้ดูหน่อยสิ นางเอกที่เห็นว่าในห้องเนี่ยไม่มีเปียโนให้เธอเล่นเลย แต่ด้วยไหวพริบความฉลาดนะคะ เธอจึงแสดงทำเป็นว่ากำลังกดเล่นเปียโน พร้อมกับเปล่งเสียงออกมาด้วย นั่นก็ทำให้คนสัมภาษณ์นะคะ ต่างประทับใจเธอกันใหญ่ แต่ถึงอย่างนั้นก็เหมือนว่าเธอจะไม่ผ่านเกณฑ์ ด้วยคุณสมบัติการเรียนที่จบมา พอสัมภาษณ์เสร็จนะคะ เธอก็ได้มานั่งบ่นให้เพื่อนสาวทั้งสองคนฟัง โดยเพื่อนสาวคนแรกนะคะ มีชื่อว่าดาอึน หญิงแกร่งที่มีความหลงไหล และมีจิตวิญญาณแห่งการขายเนี่ยเต็มเปี่ยม เธอมักจะเป็นที่รักของเพื่อนๆ ส่วนอีกคนนะคะ โอพยองฮวาทำงานเป็นพนักงานต้อนรับประจำสายการบินคิงแอร์ นางเอกก็ได้บอกว่าอะไรก็ตามฉันก็นกอยู่ดี แม้แต่พนักงานฝึกหัดเดือนเดียวเนี่ยยังรับแค่คนที่จบหลักสูตรสี่ปี แต่ถึงยังไงฉันก็ชอบโรงแรมนั่น เพื่อนๆจึงพานางเอกไปขับเพื่อปลอบใจนะคะ โดยสามสาวสุดแซ่บเนี่ยก็ได้โชว์สเต็ปแดนซ์กันกระจาย จนมาถึงตอนเช้าทั้งสามคนเนี่ยก็นอนสลบสลายกันคนละมุม นางเอกก็มีสายเข้า เพื่อแจ้งว่าเธอเนี่ยผ่านการสัมภาษณ์การฝึกงานของโรงแรมคิง ภาพก็ได้ตัดมาที่ชายหนุ่มชุดสูทได้นั่งฮอส่วนตัว กระโดดร่มลงดาดฟ้าของบริษัทหนึ่ง เขามีนามว่ากูวอน ซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนะคะ เขาเป็นผู้ที่เผชิญกับการต่อสู้แย่งชิงมรดกของคิงกรุ๊ป องค์กรที่เป็นเจ้าของกิจการโรงแรม สายการบินและบริษัทจัดจำหน่ายต่างๆ ด้วยจิตใจที่เฉียบแหลม ความสง่างามตั้งแต่เกิด และเสน่ห์อันน่าดึงดูดของเขา กูวอนเนี่ยสมบูรณ์แบบไปหมดซะทุกอย่าง ยกเว้นอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องการเดท สิ่งที่ตลกเนี่ยก็คือเขาเนี่ยกระโดดร่มลงดาดฟ้านะคะ แต่ดันลงผิดบริษัท พระเอกก็คือเปิดตัวธรรมดาโลกไม่จำ ก็ขึ้นฮอกระโดดร่มมาทำงานไปเลยสิ วันนี้เขาได้เข้ามาเป็นเด็กฝึกงานของบริษัทตัวเอง แต่ทุกคนในนั้นนะคะกลับไม่รู้ว่าเขาเนี่ยคือลูกของประธานใหญ่ เขาได้ถูกหัวหน้าบ่นเรื่องที่มาทำงานสายตั้งแต่วันแรก พระเอกได้มาฝึกงานทีมสนับสนุนฝ่ายขาย หนุ่มแว่นโนซังซิกที่เป็นเด็กฝึกงานเหมือนกันจึงเข้ามาทัก พรุ่งนี้นายอย่ามาทำงานสายอีกล่ะ ที่เนี่ยเขาเริ่มงานเก้าโมง แล้วนายมาเก้าโมงก็แปลว่าสายนั่นแหละ เราต้องมาทำงานก่อนเวลาอย่างน้อย สามสิบ นาที ตอนนั้นหัวหน้าก็ได้เรียกทั้งสองคนนะให้มาหาเพื่อจะสั่งงาน โดยให้หนุ่มแว่นเอาเอกสารไปให้ธุรการ ส่วนพระเอกอะไปถ่ายเอกสารมา ด้วยความที่ไม่เคยถ่ายเอกสารนะคะพระเอกก็เลยหาวิธีสอนในเน็ตหนุ่มแว่นที่เห็นแบบนั้นจึงรีบเข้ามาช่วยแต่ตลับหมึกเนี่ยมันเสียหัวหน้าจึงให้เขาเนี่ยเขย่าแรงๆจนทำให้พื้นเลอะทุกคนจึงมาบ่นหนุ่มแว่นที่ทำให้พื้นเลอะนะคะไหนหัวหน้ายังจะไม่ช่วยรับผิดชอบทั้งๆที่เป็นคนสั่งให้เขย่าตลับหมึกหนุ่มแว่นจึงทำได้แค่ขอโทษพระเอกที่เห็นแบบนั้นจึงถามว่าจะไปขอโทษทำไมนายไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยนายแค่ทำตามคำสั่งถ้าผลลัพธ์ออกมาแย่ก็เป็นความผิดของคนที่สั่งมันไม่ถูกที่จะโทษแค่ผู้น้อยโดยไม่ถามหาสาเหตุก่อนและที่ผิดที่สุดก็คือคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนเครื่องถ่ายเอกสารนี่ซึ่งนั่นก็คือบริษัทหัวหน้าก็ได้เถียงว่าเป็นแค่เด็กฝึกงานมีสิทธิ์อะไรมาต่อว่าบริษัทเก็บกวาดให้เรียบร้อยแล้วพวกนี้ไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีกพระเอกจึงโทรหากรรมการชเวนะคะให้ส่งคนมาช่วยทำความสะอาดไหนยังจะสั่งให้เปลี่ยนเครื่องถ่ายเอกสารใหม่ด้วยนั่นก็ทำให้ทุกคนรู้ความจริงว่าพระเอกเนี่ยคือลูกชายของประธานบริษัทแถมเขายังพาหนุ่มแว่นนะให้ไปทำงานด้วยกันและจะรับเข้าเป็นพนักงานประจำไปเลยพ่อก็ได้มาบ่นนะคะว่าฉันให้แกไปเรียนรู้งานแต่แกออกมาภายไม่ถึงวันเนี่ยนะซึ่งเขาก็เถียงว่าไม่ได้ออกเองสักหน่อยแต่ผมเนี่ยโดนไล่ออกก็บอกแล้วไงว่าผมไม่เหมาะกับงานที่บริษัทผมน่าจะกลับไปที่อังกฤษพี่สาวต่างแม่ก็ทำเป็นพูดเข้าข้างพระเอกนะคะแสดงความหวังดีต่อหน้าพ่อแต่พออยู่กันสองคนเนี่ยกลับบอกว่าให้เขารีบบินไปให้เร็วที่สุดอย่าคิดว่าจะมองบ้านหรือว่าบริษัทตาเป็นมันเพราะทั้งสองอย่างอ่ะจะไม่ใช่ของเขาวันต่อมานางเอกก็ได้มาเริ่มงานที่บริษัทคิงเป็นวันแรกเธอได้ย้อนนึกถึงความทรงจำอันงดงามที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขมากมายกับแม่ของเธอนะคะเธอกับแม่เคยมาที่โรงแรมแห่งนี้มาก่อนนั่นก็คือเหตุผลที่เธออยากเข้ามาทำงานที่โรงแรมโดยเธอนะคะได้ทำหน้าที่ดูแลความสะอาดในฟิตเนสของโรงแรมเริ่มจากการเช็ดเหงื่อจากก้นที่ลูกค้ามานั่งเครื่องออกกำลังกายแม้จะมีอุปสรรคเกิดขึ้นเป็นหย่อมๆจากบรรดาแขกและลูกค้าที่มาใช้บริการแต่นางเอกของเราเนี่ยก็ยิ้มสู้ในทุกสถานการณ์เลยแหละแต่ก็มีเรื่องที่ทำให้เธอไม่อาจทนไหวเมื่อมีลูกค้าชายก้นเปียกที่จะชอบส่งเสียงดังรบกวนแขกคนอื่นๆและคอยแจกทิปพร้อมกับแนบข้อความมาจีบในข้อความเขียนว่าเห็นว่าเธอเอาแต่ตามฉันต้อยๆฉันจะยอมรับหัวใจที่คิดไม่ซื่อของเธอเอาไว้นะเห็นแก่ค่ำคืนอันเร่าร้อนของเราสองคนพร้อมกับแนบคีย์การ์ดห้องมาให้นางเอกของเรานางเอกก็บ่นว่าหมอเนี่ยมันโรคจิตจริงๆเธอจะเอาจดหมายนั่นกับคีย์การ์ดไปคืนนะคะแต่เธอดันจำผิดคนคิดว่าพระเอกที่มาออกกำลังกายและใส่เสื้อสีดำลายเสือเหมือนกับหมอนั่นคือลูกค้าก้นเปียกโรคจิตคนนั้นเธอจึงเล่นงานเขาที่ออกกำลังกายบนลู่วิ่งกดปรับความเร็วสูงทำให้พระเอกนะคะหน้าขมำกระเด็นตกลงมาจากลู่วิ่งอย่างแรงเธอก็ได้บอกว่าเห็นฉันตามเช็ดเหงื่อล่องก้นของคนอื่นก็เลยจะเหยียดกันใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้แปลว่าคนที่มีสมองมีแต่ขี้อย่างคุณจะมาทะลึ่งใส่ฉันได้ถ้ายังทำแบบนี้อีกคุณได้ตายคามือฉันแน่พอเธอพูดจบนะคะก็รีบเดินหนีไปเลยพี่สาวต่างแม่ก็ได้เดินเข้ามาทักพระเอกนะคะนี่มันที่ของแขกในโรงแรมชั้นในเข้ามาทำอะไรเขาก็พูดสวนว่ายังไม่ใช่โรงแรมของพี่สักหน่อยอีกอย่างถ้าผมพร้อมก็ไปแน่ระหว่างที่ผมอยู่ก็ช่วยดูแลให้เหมือนกับแขกคนหนึ่งเถอะระหว่างที่เธอกำลังเดินตรวจห้องฟิตเนสในโรงแรมเธอก็ได้มาเจอกับนางเอกที่เป็นคนสัมภาษณ์เธอจึงถามไถ่การทำงานและลองถามเกี่ยวกับข้อมูลของโรงแรมซึ่งนางเอกของเรานะคะที่ฉลาดก็ตอบได้หมดแถม skill การพูดภาษาอังกฤษเนี่ยก็คล่องป๋อ ทำให้ถูกใจกรรมการและให้เลื่อนขั้นไปอยู่ที่ล็อบบี้แทนผู้จัดการแผนกต้อนรับนะคะคิมซูมีก็รู้สึกไม่ค่อยชอบขี้หน้านางเอกสักเท่าไหร่เพราะเธอเพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่เท่าไหร่เนี่ยก็ข้ามหน้าข้ามตารุ่นพี่เลื่อนขั้นซะแล้วซูมีจึงอยากจะรับน้องนางเอกซะหน่อยโดยบอกว่าใครๆเขาก็พูดภาษาอังกฤษได้อย่างเธอกันทั้งนั้นพื้นฐานนะมันต้องได้อย่างน้อยสองภาษานางเอกจึงโชว์พูดภาษาจีนกับภาษาญี่ปุ่นตอกหน้าจนทำให้ยายนั่นน่ะอึ้งไปเลยวันเวลาก็ได้ผ่านไปนางเอกของเราก็ได้รับการอวยยศเป็นพนักงานดีเด่นในทุกๆปีและก็ได้เลื่อนขั้นเป็นพนักงานต้อนรับส่วนหน้าส่วนพระเอกนะคะก็ได้ไปใช้ชีวิตที่ประเทศอังกฤษอย่างกับราชาสุดท้ายแล้วเขาก็ได้เรียนจบแถมยังเป็นนักเรียนดีเด่นเจ็ดปีผ่านไปเร็วเหมือนโกหกขณะที่พระเอกเนี่ยจะออกตระเวนบินไปเที่ยวรอบโลกเขาก็ได้รับซองเอกสารฉบับหนึ่งเป็นข้อมูลประวัติของฮันมีโซทำให้เขาต้องรีบจองตั๋วบินกลับเกาหลีโดยด่วนพร้อมกับเลขาโนนะคะผู้ช่วยคนสนิทที่รู้ใจเจ้านายมากกว่าใครพอเขากลับมาถึงบ้านนะคะพ่อก็ถามว่าแกไม่ได้กลับมาเกาหลีตั้งนานรู้สึกยังไงบ้างอย่าคิดกลับไปที่อังกฤษอีกล่ะมาทำงานที่บริษัทจะโรงแรมหรือการบินหรือการแจกจ่ายชอบที่ไหนล่ะเจ็ดปีก็มากพอแล้วที่อยู่ที่อังกฤษจัดการเรื่องที่นู่นแล้วก็กลับมาเถอะพระเอกก็ได้บอกว่าผมทำงานให้ก็ได้แต่ผมน่าอยากทำงานที่โรงแรมพ่อก็ดีใจมากแล้วก็ยอมตกลงแถมยังพูดอีกว่าหนึ่งในพวกแกอาจจะได้เป็นผู้สืบทอดของฉันหรืออาจจะไม่ใช่ทั้งคู่เลยก็ได้พี่สาวต่างแม่ก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากศึกชิงมรดกอันดุเดือดระหว่างสายเลือดเดียวกันก็ได้เริ่มขึ้นแล้ววันแรกในการทำงานของพระเอกนะคะเขาก็ได้ลืมหยิบทั้งมือถือและก็เอกสารมาที่ห้องทำงานเลขาโนนะคะจึงโทรแจ้งพนักงานให้ไปหยิบที่อยู่บนห้องสวีทมาให้หน่อยรุ่นพี่ก็ได้ให้นางเอกนะขึ้นไปหยิบมือถือของผู้ที่พักอยู่บนห้องสวีทแล้วก็นำไปให้เจ้าของที่ห้องทำงานของกรรมการผู้จัดการซึ่งตอนนั้นนางเอกก็ปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำแต่รุ่นพี่ก็ยังให้เธอไปหยิบของก่อนแล้วก็ค่อยไปเข้าห้องน้ำซะหลังจากหยิบมือถือมาเรียบร้อยนางเอกที่ปวดท้องหนักมากทนไม่ไหวจึงแวบเข้าไปในห้องน้ำสุดอลังการเพื่อปลดทุกข์แถมยังไปกดเล่นรีโมทเปิดปิดกระจกในห้องน้ำซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาเดียวกันกับที่พระเอกนะขึ้นมาเอาเอกสารที่ลืมไว้พอดีทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเจอหน้ากันจังๆจังหวะที่เธอกำลังจะออกจากห้องน้ำก็ได้เผลอล้มแล้วไปซบที่อกของเขานั่นก็ทำให้เขาจำเธอได้ว่ายายยิ้มเสแสร้งคนนี้คือคนเดียวกันกับที่ทำให้เขาเนี่ยกระเด็นลงมาจากลู่วิ่งออกกำลังกายเมื่อเจ็ดปีก่อนเธอก็ถามว่าคุณคือเสื้อยืดลายเสือนั่นน่ะหรอถึงว่าล่ะจ้องฉันเหมือนพวกโรคจิตไม่ยอมหันกลับไปในทันทีเขาก็ได้เถียงว่าคนที่กดเปลี่ยนกระจกห้องน้ำให้เป็นแบบใสหรือเปล่าที่เป็นโรคจิตซะเองขอโทษมาซะทั้งเรื่องวันนี้และก็เรื่องในวันนั้นเธอก็ได้บอกว่าฉันขอโทษสำหรับเรื่องวันนี้จริงๆแต่เรื่องในวันนั้นนะคุณเป็นฝ่ายทำผิดเองฉันควรเป็นฝ่ายได้รับคำขอโทษมากกว่าเขาก็ได้บอกว่าดูจากการกระทำแล้วผมคงไม่จำเป็นจะต้องรักษามารยาทขอเตือนต่อไปห้ามมาเจอผมอีกเด็ดขาดจากนั้นนะคะเขาก็ได้มาพบกับพี่สาวต่างแม่เพื่อยื่นเรซูเม่เข้าทำงานเธอก็ได้บอกว่านายไม่ได้สนใจธุรกิจด้วยซ้ำไม่เห็นจะต้องมาทนอะไรกับแบบนี้นี่นาเลขาโนก็ได้มาแจ้งพระเอกนะคะว่าจะมีพิธีเข้ารับตำแหน่งต้อนรับคุณเสร็จงานแล้วก็มีทานมื้อเย็นฉลองกับคณะผู้บริหารและเหล่า วี ไอ พี ท่านประธานใหญ่เป็นคนสั่งฝ่ายประชาสัมพันธ์เองเลย พอพิธีต้อนรับผู้อำนวยการของโรงแรมคิงคนใหม่ได้เริ่มขึ้น พระเอกก็ได้เดินขึ้นไปบนเวที และก็หันไปมองทุกคนที่กำลังส่งยิ้มเสแสร้งมาให้เขา นั่นก็ทำให้เขาย้อนนึกไปวัยเด็กที่รอยยิ้มพวกนี้มันเหมือนกันหมด เขาเหมือนมีปมอะไรสักอย่างแล้วก็เกลียดรอยยิ้มพวกนั้น นางเอกที่เห็นเขาก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าไอ้โรคจิตดันมาเป็นผู้อำนวยการของโรงแรมซะงั้น แถมเธอยังต้องเป็นคนขึ้นไปกล่าวต้อนรับ และก็มอบช่อดอกไม้ให้กับเขาอีก เธอพยายามเอาช่อดอกไม้มาปิดหน้าไม่ให้เขาเห็น แต่เขาก็จำเธอได้และก็ซิบบอกว่าเราเจอกันอีกแล้วนะ พอเริ่มทำงานนะคะ เลขาโนก็ได้มาแจ้ง สัปดาห์หน้าจะมีถ่ายวิดีโอโปรโมทร่วมกับคุณซาลัง พนักงานยอดเยี่ยมประจำปี พระเอกก็ได้ให้เลขาโนนะคะ ออกไปก่อน ส่วนนางเอกให้อยู่ที่นี่ เขาก็ได้บอกว่าผมเตือนคุณแล้วนะว่าอย่ามาเจอกันอีก เธอก็ได้บอกว่าต่อไปฉันจะพยายามหลบหน้าให้ดีกว่านี้นะคะ เขาก็ได้ถามว่าเข้าใจความหมายของคำว่าพนักงานยอดเยี่ยมไหม หลบหน้าคนที่เคืองเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร อีกอย่างทำไมถึงคิดว่าผมเนี่ยเป็นคนโรคจิตล่ะ ซึ่งเธอก็ตอบว่านอกจากคุณจะส่งเสียงครางแปลกๆในฟิตเนสซึ่งเป็นที่สาธารณะแล้ว คุณยังส่งกุญแจห้องให้ฉันเป็นทิปอีกไง ไหนจะแนบโน้ตเพี้ยนๆอย่างยอมรับหัวใจที่คิดไม่ซื่อค่ำคืนอันเร่าร้อนอะไรนั่นมาอีก ฉันไม่มีเหตุผลที่จะต้องโดนเหยียดหยามแบบนั้น แค่เพราะว่าฉันเนี่ยทำงานบริการ เขาก็ได้โวยวายว่าฉันไปทำเรื่องแบบนั้นตอนไหน โดยเฉพาะกับคุณเนี่ยต่อให้เกิดใหม่อีกกี่ชาติ คุณก็ไม่มีทางใช่สเปคของผม อีกอย่างแค่ผมใส่เสื้อลายเสือก็หาว่าเป็นโรคจิตเนี่ยนะ เธอก็ได้บอกว่าฉันได้ยินมา ว่าคนที่ใส่เสื้อลายเสือเป็นคนให้จดหมายนั่นมา เขาก็ได้พูดสวนว่าสรุปแล้วคุณไม่เช็คให้แน่ใจ แล้วก็มากล่าวหาผมโดยดูแค่เสื้อเนี่ยนะ บอกแล้วใช่ไหมว่าคนอย่างคุณน่ะ ต่อให้เกิดใหม่อีกชาติ ก็ไม่ใช่สเปคของผมหรอก นั่นก็ทำให้นางเอกรู้ความจริงนะคะ ว่าเธอเนี่ยเข้าใจผิดมาโดยตลอดเลยเนี่ย เธอจึงรีบขอโทษเขาแล้วก็ส่งรอยยิ้มไป เขาก็ได้บอกว่าอย่ายิ้ม ผมเกลียดรอยยิ้มจอมปลอมที่ไม่ได้มาจากใจนั่น ซึ่งเธอก็ขอบคุณเพราะฉันก็ยังไม่พร้อมที่จะยิ้มให้กับผอ.อย่างจริงใจ ขอบคุณที่ไม่ให้ฉันเนี่ยต้องฝืนยิ้ม และก็ขอโทษสำหรับเรื่องวันนั้นด้วยจริงๆ ตกเย็นเลขาโนก็มาตามนางเอกให้เป็นตัวแทนพนักงาน ร่วมรับประทานอาหารเย็นกับผอ.นะคะ พระเอกที่เห็นเธอก็ถามว่าไหนจะหลบหน้าให้ดีไง เล่นเอานางเอกเนี่ยถึงกับต้องรีบไปนั่งที่โต๊ะ โดยอาหารในวันนี้เสิร์ฟเป็นปลาทูน่าหายากราคาแพง ประธานใหญ่ก็ได้กล่าวขอบคุณผู้บริหารและก็พนักงานที่มาร่วมงานในวันนี้ แถมยังขอฝากผอ.กูวอนของเราด้วย พอประธานใหญ่บอกให้ทุกคนดื่มกัน นางเอกที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ได้ลุกขึ้นแล้วก็พูดว่าชนอยู่คนเดียว ทำให้ทุกคนนะคะต้องหันไปมองเธอเป็นตาเดียวกันหมด ประธานใหญ่จึงถามว่าเธอเป็นใครน่ะ เธอจึงแนะนำตัวว่าเป็นพนักงานประจำอยู่ที่ล็อบบี้ แถมพี่สาวยังพูดเสริมว่าเธอเป็นยอดฝีมือของโรงแรมเรา มาเข้าร่วมเป็นตัวแทนพนักงาน ประธานใหญ่จึงให้เธอพูดกล่าวยินดีกับพระเอกซะหน่อย เธอก็ได้บอกว่านับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับใช้ท่านผอ.ที่ยอดเยี่ยมทั้งบุคลิกภาพและก็สติปัญญา ยินดีต้อนรับจากใจจริง ประธานใหญ่จึงสั่งเชฟนะคะ ให้เอาส่วนที่หายากที่สุดของปลาทูน่าให้เธอเป็นรางวัลตอบแทน พระเอกก็ได้มาคุยกับพี่สาว ผมไม่สนใจเรื่องการบริหารหรือรับช่วงต่ออะไรทั้งนั้น ดังนั้นนะพี่ไม่ต้องกลัวไปหรอก ผมไม่ได้คิดว่าจะมาทำงานที่นี่นานๆด้วย เพราะงั้นนะอย่ามายุ่งกับผม นางเอกที่ได้รับของขวัญจากประธานใหญ่ก็ได้นั่งรถเมล์กลับบ้าน เธอได้โทรถามคุณย่าเพื่อจะเอาปลาทูน่าเนี่ยไปฝากแต่ว่าท่านก็ไม่ว่าง เธอจึงโทรหาแฟนหนุ่มอย่างกงยูนัมแต่เขาก็ไม่ว่างอยู่ปูซานกำลังเชียร์การแข่งขันกับคนที่ชมรม เธอก็ได้ถามว่าพรุ่งนี้เราตกลงจะไปนำซานกันไม่ใช่หรอ มีแค่ฉันสัญญาอยู่คนเดียวหรือไง เขาก็ได้ขอโทษแล้วก็บอกว่างั้นสัปดาห์หน้า เราจะไปล็อกกุญแจอะไรนั่นกันทำทุกอย่างที่เธออยากทำเพื่อเป็นการไถ่โทษในครั้งนี้ ตอนนั้นรถเมล์ก็ได้เบรกกระทันหันนะคะทำให้กล่องปลาทูน่านั้นหล่น ใครมันจะไปรู้ว่าส่วนที่หายากที่สุดเนี่ยมันจะเป็นหัว นางเอกก็คิดว่าจะเป็นเนื้อปลาที่แล่มาให้แล้ว เธอจึงกลับมาให้เพื่อนสาวอย่างดาอึนเนี่ยแล่ปลาให้ แถมยังมานั่งทานด้วยกันอย่างอร็ดอร่อย นางเอกก็ได้เปิดอ่านไดอารี่ของตัวเอง ที่เขียนอยากเข้าทำงานที่โรงแรมคิง เธอยังจำช่วงเวลาที่มีความทรงจำของเธอกับแม่ได้อย่างดี เธอได้บอกกับแม่ว่าพอหนูโตขึ้นน่ะหนูจะทำงานที่โรงแรม ช่วงเวลาที่เธอไปเที่ยวกับแม่และพักผ่อนที่โรงแรมคิง มันทำให้เธอมีความสุขเป็นอย่างมาก และนั่นก็คือเหตุผลที่เธอตั้งใจทำงานโรงแรมแบบสุดตัว วันต่อมานางเอกที่มาทำงาน ก็ได้มีแขกสำรองห้องพักห้องหนึ่งเป็นห้องดีลักซ์แต่แขกต้องการอัปเกรดเป็นห้องสวีทแทน โดยจะจ่ายในราคาห้องดีลักซ์นางเอกก็ได้บอกว่าตามกฎของเราแล้วไม่สามารถอัปเกรดเป็นห้องสวีทได้ แขกก็ถามว่ารู้จักฉันไหม ฉันจะรีวิวลงโซเชียลให้เป็นพิเศษ ดังนั้นอัปเกรดให้ฉันเป็นห้องสวีท นางเอกก็ได้บอกว่าเราไม่สามารถช่วยให้ทำแบบนั้นได้จริง ๆ แขกก็ได้พูดสวนว่ารู้ไหมยอดติดตามฉันเนี่ยเท่าไหร่ ถ้าฉันพูดอะไรสักคำธุรกิจของพวกเธอได้ปิดตัวลงเลยนะ เรียกผู้จัดการมาคุยกับฉันสิ ถ้าผู้จัดการไม่อยู่ก็ควรมีคนรับผิดชอบคนอื่นไม่ใช่หรือไง ฉันไม่ได้ขออะไรมากมายสักหน่อย พระเอกที่เห็นลูกค้ากำลังโวยวายจึงเดินเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ นางเอกก็รายงานว่าแขกสำรองห้องดีลักซ์เอาไว้ แต่จะขออัปเกรดเป็นห้องสวีท แขกท่านเนี้ยคือนักแสดงผู้โด่งดัง เธอบอกว่าจะโปรโมทโรงแรมให้เรา ถ้าเราอัปเกรดห้องโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย พระเอกจึงบอกว่าทำงานมาที่นี่กี่ปีแล้ว ยังรับหน้าแขกนิสัยเสียแบบนี้ไม่ได้หรอ เรียกรปภมาแล้วก็ไล่ออกไปซะ และเขาก็เรียกนางเอกให้ตามมาที่ห้องทำงาน จะได้ไม่ต้องถูกยายป้าเนี่ยโวยวายใส่ไม่เลิก แถมยังบ่นผู้จัดการว่าควรปกป้องพนักงานสิ ไม่ใช่ยืนแอบอยู่ตรงนั้น ที่ห้องทำงานพระเอกก็ได้ถามว่าที่เนี่ยไม่มีคู่มือจัดการกับแขกนิสัยเสียหรอ ทำไมมัวยืนนิ่งฟังเขาพูดอะไรเหลวไหลแบบนั้น เธอก็ได้บอกว่าเราต้องอัธยาศัยดีกับแขกเสมอไม่ว่าในกรณีไหน เขาก็ได้บอกว่าแขกแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน คนใจกล้าที่พูดความในใจฉอดๆพร้อมกับยิ้มสู้หายไปไหนแล้วล่ะ นางเอกก็เถียงว่าถึงเราอ่ะจะไม่ได้ทำอะไรผิด ก็ต้องขอโทษแขกแล้วไม่ทำให้กระทบจิตใจ คู่มือบอกไว้แบบนั้นอยู่นอกที่ทำงานฉันก็พูดตามใจปากนั่นแหละแต่อยู่ที่โรงแรมอะฉันคือพนักงานงานของฉันคือการเป็นมืออาชีพและแก้ไขข้อร้องเรียนจากแขกให้ออกมาดีที่สุดเลขาก็ได้มาแจ้งนางเอกว่าเธอจะต้องออกรายการโปรโมทถ่ายทอดสดกับผอนะนางเอกจึงขอดูแผนงานและสคริปต์ว่าจะต้องทำอะไรบ้างพระเอกก็ได้ถามว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรเลือกพนักงานยอดเยี่ยมมากันแน่เนี่ยพอเลิกงานแฟนหนุ่มก็ได้พานางเอกมาเดทนะคะทั้งสองคนได้นัดกันขึ้นไปบนเขาเพื่อไปคล้องกุญแจคู่แห่งรักแต่รองเท้าส้นสูงอะมันไม่อำนวยทำให้นางเอกเนี่ยโดนรองเท้ากัดไปหมดพอไปถึงยอดเขาเพื่อนกลับโทรตามแฟนหนุ่มให้ไปงานเลี้ยงรุ่นยูนำจึงพานางเอกไปแนะนำกับพวกเพื่อนๆและก็สัญญาว่าจะรีบกลับเพราะรู้ว่านางเอกไม่ค่อยชอบงานแนวนี้สักเท่าไหร่เวลาผ่านไปเรื่อยๆแฟนหนุ่มของเธอดูมีความสุขและก็คึกคืนมากกว่าที่อยู่กับเธอซะอีกไหนจะดื่มจนเมาแล้วก็ลืมเธอไปเลยมั้งนางเอกจึงทนไม่ไหวนะคะจะกลับบ้านแต่เขาก็รีบวิ่งออกมาง้อเธอก็ได้ถามว่าไหนแค่จะมาให้เห็นหน้าแล้วก็กลับไงฉันกำลังคิดอยู่ว่าควรจะคบกับนายต่อไปไหมเขาจึงจะไปขอลาเพื่อนและจะไปส่งเธอที่บ้านแต่ก็ดันติดลมปล่อยให้นางเอกกลับบ้านคนเดียวเฉยทางพระเอกก็ได้ค้นหารายชื่อพนักงานที่ชื่อว่าฮันมีโซแต่มันก็ไม่พบข้อมูลอะไรเลยนะที่สนามบินพระเอกกับนางเอกก็จะต้องไปถ่ายวิดีโอโปรโมทและก็สัมภาษณ์ออกรายการสดเขาที่เห็นเธอลากกระเป๋าเดินเข้ามาในสนามบินนั่นก็ทำให้เขาต้องตะลึงในความสวยของเธอเลยทีเดียวปากก็บอกว่าไม่ใช่สเปคแต่ก็ดันเผลอใจสั่นตอนที่เธอเดินเข้ามาพอลงจากเครื่องนะคะพระเอกก็ได้มีรถมาจอดให้เขาขับโดยที่เขาเนี่ยให้นางเอกกับเลขาโนหาทางไปโรงแรมเอาเองส่วนเขาเนี่ยจะขับรถไปคนเดียวพ่อก็ได้โทรมาย้ำกับพระเอกนี่เป็นช่องธุรกิจที่ออกอากาศไปทั่วโลกการโปรโมทก็คือส่วนหนึ่งแต่ก็เป็นความหมายเชิงสัญลักษณ์ว่าแกจะเข้ามาร่วมธุรกิจของเราด้วยภาพลักษณ์ที่แกแสดงออกไปจะส่งผลต่อราคาหุ้นของ King Group ดังนั้นแกก็ต้องทำให้ดีล่ะระหว่างที่จะเริ่มออกอากาศนะคะยายพี่สาวต่างแม่ก็ได้สั่งให้คนเนี่ยเอาสคริปต์บทสัมภาษณ์ใหม่มาให้กับนางเอกเหมือนจะมีแผนเล่นงานพระเอกของเราเลยพอพระเอกแต่งตัวเสร็จแล้วจะเข้าถ่ายทำด้วยลุคที่แพรวพราวและมีเสน่ห์ของเขานั่นก็ทำให้นางเอกของเราเนี่ยถึงกับใจสั่นเอาละไงต่างฝ่ายต่างเผลอใจสั่นให้กันแถมยังมองว่าอีกฝ่ายทั้งหล่อทั้งสวยแบบนี้เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปเราต้องมารอรับชมในตอนหน้ากันนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย